เออ
Welcome to P U B G Mobile.
อย่าลืมไมค์นะ
I won my last
จ๊ะ
I won match.
match. My last match. Let's fight together.
เจ็ดร้อย
เมืองนี้คนโดดเยอะเนาะ อืม
เมื่อกี้ก็เยอะจนน่ากลัว
อย่าลืมไมค์นะเมื่อกี้
ไอ้เฮียลงแล้วไม่ยิงกันด้วยนะสองที่นะ
ปิดแล้วครับ
We will be taking off soon.
อีวานเกเลียน
Be prepared.
นี่ไม่ใช่เหมือนเพจเก่าเลยปะเหรอไม่มันขึ้นมาเองอะ อย่าไหมล่ะมา ฮะ
แล้วเจ้าก็ไป
อืม
บ่ล่ะ
แปดคนนะตอนโดดอ่ะ
โนอา
เจ็ดคนห้าคน
โนอาขาขาว เออ ขายนะ
ไม่เห็นนะ
อืม
เทปยิงแล้ว
ยิงเลยยิงเลย
โอ้มีแม็กเทปเหลือนะครับผม
หันมาเจอพอดี
น้องมดเหรอ
เอ้าหาย
อ่ะ เอา น้องมดเหรอ
กระเป๋าไปไหนหมดเนี่ยฮัลโหล
เล่นสกาดีกว่า หืม อืมมาเลย
เอาคุณเซมา
เอาเอาเจ็บ
I got supplies.
โอเคเดี๋ยวไปเอา
เอาคุณหกบ้าง
อ่าเหลือเอาถ้าเหลือเอามา
โอเคครับ
ได้คูณสามแล้ว
เหลือเหลือ
เฮ้ยผมจะได้ละ
กระเป๋าไปไหนหมดเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวละ
ร้อยนัดดีกว่า
เฮ้ยลืมไปซื้อวันนี้ลืมไปซื้อไอ้นั่นน้ำเต้าหู้กินเลย ปืนเขียวสองกระบอกแล้วกันเว้ยขี้เกียจหากระสุน
มีคุณทันไหมจ๊ะ
I got supplies.
เอาทำอะไรไปเอาเลยเอาเลย
เอ็มโฟสองกระบอกนะ
อ่าแชมป์คุณหกจะไปเอานะเดี๋ยวจะไปเอาคุณสามเกมแล้วกัน
I got supplies.
โอเคเดี๋ยวทิ้ง
มี มี เอ็ม โฟ ด้วย
โอเคครับ
ผมเอาสักกระบอกให้ฟอ
ขอบคุณครับ
เต้คุณหก
เอาได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอเคทิ้งนะ
ผม คุณโฟ เฮ้ย ยู เอ็ม พี ใหม่
ที่ตู้ก็มีนะ เอ็ม โฟ
กำลังไปเอาครับ
อย่านำด้วยมดอ่ะ
ไปรถไปรถ
มา
ใช่ป่ะเกม
ไปไม่ที่กล่องอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อร้านหน้าก็ได้ไม่เป็นไร
เราไปทางลัด โอ้
เลือดตัวลงว่ะเจ๊ก
โอ้โหเลสโซน
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
อยู่ในบ้านนี้ก่อนคุณเต้
ได้ น่าจะมีบอทอ่ะผมหาวิ่งหาบอทก่อน มีบอทแน่
มีคนหัวข้างบนนะ สองอันเลย เดี๋ยวแอบใต้หลังคาดีกว่า
มีสองบาทปะ เอาสองบาทก่อน
ไม่มีอ๋อสิบห้าบาท
I got supplies.
บอท หรือว่า เป็นคนลงไป
โอ้เหี้ย
หลบก่อน หลบก่อน โอ้ประตูระเบิดเลย
ของดีว่ะ
ไปแล้ว ไปไหนดีอะ
วิ่งก่อแพนก็ได้เจ๊ก วงมาแล้วของแพนอะ ไปจอด จอดในนี้ก็ได้เลย
จอดไหนจอดในนี้
Marked a location.
เดี๋ยวเลย อ่า แอบแอบไป
ผมไปเล่นบ้านสลิงเหรอมั้ง ไปไหม บ้านสลิงไหม
ว่าทะลิงเนี่ยวะ
ฮะ
บ้านสลิงไงตรงเสาชุบไงเสาชุบของเราเนี่ยเนี่ยบ้านเขียวเนี่ย
เออ เออผมรอดักคนแป๊บนึง
อ๋อ
คนผ่านวงทางเนี้ย
ใช่ผมก็รอหาตะคน
ยังไม่ได้ลั่นสักนัดเลยแม่ง
ลานใส่บอดไปแล้ว ไอคนที่ชื่อสกายและภาษาอะไรข้างหลังอ่ะเจอบ่อยๆยิงกันอยู่ยิงกันมันบ่อยเหมือนกันนะ
ตัวเต้
หึ
ตัวเต้ มีอะไรโผล่เลย
มีคนเหรอ
ไม่เห็นเลย
ว่าน่าจะอยู่โซนมิดกันเยอะน่ะ ดูจากลิงก์เครื่องบินแล้ว
พอเวลาแบบนี้ไม่มีใครมานะพอเวลา เดินเข้าวงแม่งวิ่งตามหลังมาเต็มเลย
อพยพ
เดินดีกว่า
เอาบิ๊กฟุต
ไปรับเปล่า
เห็นเร็วไป
อุ้ยนี่ไงตันละ
เจ็ดแล้ว
ตรงไหนครับคุณเต้
ไปน็อกสอง
โอเคโอเคกำลังไป
Help!
โอ้โห
ยิงใครกันอยู่โอ้
ถอยก่อน
ยิงให้
โอ้ขอบคุณครับ สามตัวนะตายไปหนึ่งอะ
สี่ตัวนะ
โอ้ครบตี
ยิงบ้านสามแยกเหรอ
ใช่ครับบ้านสามแยก
มันมัน
โอเคผมอยู่หลังบ้าน
โอ้เจ๊ก เจ๊กมาไวเว้ย ขอบคุณ ครับ
Thank you.
นี่ผมจะรถไปทิ่มตรงนี้เมื่อกี้นี้
Watch out!
มันรถตัวหนึ่ง น็อกไปสองนะ
นี่บอทอันนี้บอทอันนี้บอท
ชุบ ชุบแล้วมั้งไอ้เหี้ยนี่
ชุบชุบแล้ว
โอ้มันสตาร์ทรถหลังบ้านเขียวหลังบ้านเขียวมันสตาร์ทรถ
Watch out!
เจมไปชุบไปพอตายไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเสียดายว่ะ
ออกไหมออกไหม
มันหนีไปทางเขาล้อศพเออ
จะจะลากอะไรนะผมมีร้อยนัดอะถ้าจะจะยิงอะครับไล่ยิงไง
เอ้ยมีอีกมีอีกยังไม่หมดว่ะ
Watch out!
มันทิ้งเพื่อนมันไว้ ได้ยินเสียงเท้า
อ๋อ
ชั้นสองดาดฟ้าละเกม
หลังบ้านเขียวอ่ะ
วอด
แชมป์แชมป์ดาดฟ้าดาดฟ้า
เห็นเดียวเลย
Watch out!
ชุดสีน้ำตาล
อ๋อเอ้ยมีสองตัวนะไอ้ยมีคนหนึ่งอยู่ โอ้
เจ็บเจ็บเจ็บ
สโมกอ่ะ
เฮ้ยมีคนโดดลงมาแล้วแล้วเออ
โอ้มันไปชุบเพื่อนว่ะ
Marked a location.
ร้านค้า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 โดดลงมาแล้วนะร้านค้า
ซ้ายนกคุณเต้ซ้ายนกที่พื้นนะครับ
ใช่
คุณเต้ปั๊มยาก่อนเลย
ปาระเบิด
เฮ้ยเฮียบ้านน้ำยิงมาว่ะ
เดี๋ยวข้างบน
เพื่อนมันขึ้นเขาเก็บการ์ดนะคุณเต้เพื่อนมันขึ้นเขาเก็บการ์ดตัวหนึงด้วย
บ้านผมตัวหนึ่งอ่ะ
เราเข้าบ้านก่อน
เอ่อบ้านน้ำมีคนยิงมา
เสียงเดินอยู่ เสียงเดินอยู่ชั้นสอง
Help!
สวย
Awesome.
คุณเต้เขาเขาเก็บการ์ดมีนะเพื่อนมันเวียนขับรถออกไป
ระวังนะอ่าอ่าบ้านน้ำมีคนยิงบ้านน้ำมีคนยิงหาอยู่ไม่รู้อยู่ไหน
โอเค
มามานี่นะมาฟ้านะ
Thank you.
บ้านนี้บ้านนี้
Watch out!
เจ้า
โอเคมาฟ้า
โอ้ยหมวกแตกเลย
มีคนเดินบ้านที่ของนะเมื่อกี้
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยคิวก็ไม่ได้
ผม อ้าว
นี่นะ
ไหนวะ
น่าจะหลังเนินนะ
อืม
นัดเสียวว่ะหน้าต่างเพียบ
มันมีรถ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ข้างนอกผมจะขับพุ่งไปชนเลยนะ
ลังหิน
อยู่ใต้เนินอ่ะใต้เนินหินเบกอ่ะ
เดี๋ยวรอวงก่อนหลังก็มีว่ะ หลังไกลๆอ่ะ
อ้าว
ร่วง
เจอแล้ว
อืม
สวย
หนอกไป ไปเอ้าไอ้เหี้ยโดนลากเฉย
เอ้ยไอ้เหี้ยมีคน
อ้าว
พม่าลากเฉยเลยวะแม่งเอ้ย
Help!
เดี๋ยวมันจะ เฮ้ยเกมนี้ก่อนเลยเกมเกมก่อนเกมเกมนี้ก่อนเลยเอ้ยแชมป์แชมป์มาสิ
Marked a location.
เอ้ยหน้าผมอ่ะ
ใช่ใช่เล่นก่อนเลย
Help!
โอ้ลูกซองไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ย ตบผมเลย เราโดนซ้อน
คิวคิว น่าจะเข่าแคบการ์ดนะจุดตรงนี้เนี่ยประมาณมั้ง น่าจะมาร์คฟาร์ม
ตัวที่ยิงผมนอกวงนะ
เอ้ยทันไหมโอ้ไม่ทัน
โอ้โหไม่ทัน
<laughs> เจ๊ก็จะรอนมันน็อกก่อนเนาะ
เฮ้ย ข้างหลังก็ล่วงอีกที่ยิงผมเมื่อกี้ เหลือสามตัวแป๊บเก็บแป๊บเก็บแป๊บ
Awesome. Help!
โอ้โหไม่ทัน ไปเจ๊กสวยสวย
เว้ย
smoke smoke smoke
ใช่ใช่สวยสวยสี่สิบวิทันอยู่ อืม โอ้เหลือสองสองเลย ชุบชุบชุบ
ใช่
มีสโมองไหมขอลูกหนึ่งผมไม่มีแล้วนะ
โอ้มุมนี้เป็นหินเนินบังได้เหมือนกันเว้ยผมเพิ่งเคย
อืม
ก็เมื่อวานเนี่ยที่เมื่อ
ดีเลย
วานที่เล่น
Thank you.
อ่า น่าจะฝั่งนู้นอ่ะไอ้ฝั่งถึงบ้านน้ำอ่ะ
อ๋อตัวที่วิ่งรอบวงมาทันปะ
มันแต่มันมีคนน็อกวง ขอบวงเคลียร์แล้วน่าจะอยู่ในเมืองแล้วล่ะ
หน้าผม
ไปนึงไปนึงไปนึง
ไอ้เหี้ยติดหิน
ในบ้านเหรอ
เหี้ยติดหิน ข้างนอก
โอ้ยได้ยินได้เสียงแล้วได้เสียงแล้ว
เจ๊กเหมือนขวามีวะ
ใช่ไหมปาเช็คเลย
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ไม่แน่ใจว่าห้องน้ำหรือว่าอันนั้น หรือว่าบ้านเล็ก
นอกวงแล้วนะ
ไอ้เหี้ยมึงใจเย็นจังนะยิงคายเวน หลังหินมั้ง
มันอยู่นอกวงดักได้
ไอ้เหี้ยจะหยุดวิ่งทำไมวะ ปวดประสาทการที่ตัวเองหยุดวิ่งมากเลยเนี่ย ดูหาเน็ตก่อน ก็คือไม่มีตังค์
โอ้เห็นแล้ว
อยู่ไหนข้างบนเหรอ
อยู่ในวง
ตัวนี้
Marked a location.
ไอ้เหี้ยมันยิงคาว
น็อกน็อก
อืม
สวย
เหลือซ้าย
เช็คหมวกสามมาวัด
หน้าผม อืมเรียบร้อยไป
เอ้ ย
ก็ หัวแตก
We are number one.
เอาปืนไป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 
อ๋อผมไม่มีปืนนี่นะตรงนี้
เหี้ยดังน่ากลัว
<laughs> ดังเหมือนปืนขาดลำกล้องนะ